สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใช้สารถัตติปนีนะครับ คือ เราจะเรียน ควบคู่กันไปโดย พระบาลีที่แปลเป็นภาษาไทยมาแล้ว แล้วก็อรรถกถาที่แปลภาษาไทยมาแล้ว ฎีกาที่แปลเป็นภาษาไทยแล้ว ครับ ถ้าจะขึ้น เวลัญชกันเนี่ยมันก็จะยาวไปเลยแล้วฎีกาเราก็ไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะเราก็ จะไม่ได้อ่านนะครับเพราะมีข้อความที่ เป็นความรู้เป็นประโยชน์มากมายในในฎีกานะครับที่ ในอรรถกถาไม่มีในฎีกาก็จะมีให้ไว้นะครับ ก็เลยจะ ฎีกาก็จะเลยมาเริ่มเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะ เริ่มตั้งแต่ พาเหระนิทานนะครับพระอาจารย์เปิดหน้าสามสิบแปดนะครับของฎีกา พาเหระนิทานก็เข้าปฐมสังคีติเลยนะครับปฐมมหาสังคีติก็เรื่อยไปจนถึง ไปจดตรงที่กับ อรรถกถานะครับ จบตรงไหนก็ขยายฎีกาไปตามนั้นเนี่ยนะครับ หน้าสามสิบแปดนะครับขออนุญาตพระมหาเถระครับ พาหิระนิทานกถา บัดนี้ท่านอาจารย์ประสงค์ จะกระทำการสังวรณาพระวินัยตามที่ปฏิญญาไว้ เพราะได้ปฏิญญาไว้ว่า พรรณนาพระวินัยนั้นเมื่อจะแสดงว่าควรจะกำหนดพระวินัยที่ประสงค์ไว้ โดยความเป็นพระวินัยที่จะพึงสังวรณาในที่นี้ก่อน เพราะพระวินัยมีหลายอย่าง โดยเป็นสังวรวินัย และเป็นปหานวินัยเป็นต้น จึงกล่าวคำว่าตัตถะดังนี้เป็นต้น ในบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าตัตถะเท่ากับตาสุโยคคาถาสุ แปลว่าในคาถานั้น ตาวาศัพท์พึงเห็น ลงในอรรถว่าปฐมังแปลว่าก่อน ด้วยตาวาศัพท์นั้นท่านอาจารย์ย่อมแสดงว่า ข้าพเจ้าครั้นกำหนด พระวินัยก่อนแล้วจะกระทำการพรรณนาพระวินัยนั้นในภายหลังบทว่าววัตตะ เปตโพ แปลว่าพึงกำหนดคำว่าเตเนตัง วุจติมีความว่าเพราะเหตุที่จะพึงกำหนดวินัยนั้นข้าพเจ้าจะกล่าวคำที่กำหนดมีคำว่า ชื่อว่าวินัยเป็นต้นนี้ บทว่าอัสสะโยกวินัยัสสะ บทว่ามาติกาได้แก่บทอุเทศคือหัวข้อ จึงอยู่หัวข้อหัวข้อนั้นเรียกว่ามาติกาเพราะอาจว่าเป็นเหมือนมารดา เหตุที่ตั้งอยู่ในฐานะ อัน ทำให้เกิดบทนิเทศ คือบทขยายทั้งหลายนะครับท่านขยายหัวข้อไอ้คำว่าอุเทศก็คือหัวข้อนั่นเอง อุเทศก็คือคำส่วนคำขยาย บัดนี้ท่านอาจารย์เมื่อจะตั้งมาติกาแสดงเนื้อความที่จะพึงพรรณนาต่อไป จึงกล่าวคำว่าวุตตังเยนะเป็นต้นคำนี้มีอธิบายว่าพระวินัยปิฎกอันประดับด้วยคำ อันเป็นนิทานมีคำว่า โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ใกล้เมืองเวลัญชาดังนี้เป็นต้น อันบุคคลใดกล่าวไว้กล่าวไว้ในกาลใด กล่าวไว้เพราะเหตุใด อันผู้ใดทรงไว้และอันผู้ใดนำมา ตั้งอยู่แล้วในบุคคลเหล่าใด ข้าพเจ้าจะกล่าววิธีตามที่กล่าวแล้วนี้ แล้วแต่นั้น เมื่อแสดงเนื้อความแห่งปาฐะมีอาทิว่าโดยสมัยนั้นดังนี้เป็นต้นโดยประการไม่ใช่น้อย จักทำการพรรณนาความแห่งพระวินัย ในอธิการนี้ ท่านอาจารย์ประสงค์จะกล่าวคำนี้ว่าวุตตังเยนะยะทายสมาผู้ใดกล่าวกล่าวเมื่อใดกล่าวเพราะเหตุใด โดยเล็งแต่เพียงคำอันเป็นนิทานว่าเตนะสมเยนะพุทโธภควา โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้เป็นต้นแต่ไม่ได้กล่าวไว้ส่วนหนึ่งได้ตั้งมาติกาแม้นี้ว่าวุตตังเยนะยะทายสมาดังนี้ การทำให้เชื่อมกันกับพระวินัยปิฎกนั่นเอง เพราะแม้คำอันเป็นนิทานก็ผนวก เข้าอยู่ในพระบาลีวินัยนั่นเอง เพราะเป็นการกระทำเทศนาของพระศาสดาโดยคำว่าพระพุทธพจน์ งามในเบื้องต้นด้วยคำอันเป็นนิทานงามในที่สุดด้วยคำ อันเป็นนิคมว่าเอตะ อิทะมะโวจะดังนี้ ก็พระวินัยปิฎกที่ท่านอาจารย์กล่าวว่าเอตังในมาติกานั้นแหละ ย่อมเข้าถึง ความเชื่อมกันในพระพุทธวจนะทั้งปวง โดยความเสมอกัน บัดนี้ท่านอาจารย์เมื่อจะนำมาติกานั้นออกมาแสดงเป็นส่วนหนึ่งจึงกล่าวคำว่าตัตถาวุตดังเยนะดังนี้เป็นต้น ในคำนั้นบทว่าตัตถาเท่ากับตาสุโยกมาติกาปเทสุเป็นแปลว่า ในบทมาติกาเหล่านั้นท่านอาจารย์กล่าวคำว่าอิทังหิเป็นต้นเพื่อจะเลี่ยงเสียซึ่งคำถามว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านกล่าวหมายถึงคำนี้แหละเพราะเหตุไรบทว่าอิทังโยกเตนะสมเยนะพุทโธภควาติอิทะอาทิวจนัง แปลว่าคำว่าโดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้เป็นต้นหีสับพึงเห็นว่าลงในอัจยสมา มีอธิบายว่า เพราะคำนี้ไม่ใช่เป็นคำประจักษ์กับพระองค์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เหตุใดเพราะเหตุนั้นคำว่าไม่ใช่คำประจักษ์กับพระองค์ ความว่าไม่ใช่เป็นคำที่พระองค์ตรัสให้ทำให้ประจักษ์ไว้ อธิบายว่าไม่ใช่เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ อาจารย์บางท่านกล่าวว่าคำว่าไม่ใช่เป็นคำประจักษ์กับพระองค์อธิบายว่า ไม่ใช่เป็นคำที่พระองค์ตรัส เป็นบทตั้งไว้ ส่วนในคันถีบทท่านจารไว้ว่าคำว่าไม่ใช่เป็นคำประจักษ์กับพระองค์ คือไม่ใช่เป็นคำที่พระองค์ตรัสไว้ ในการที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ทั้งสองคำนั้นว่าโดยเนื้อความ เท่ากันทีเดียว บัดนี้ท่านอาจารย์ครั้นกล่าวการตั้งปัญหาขึ้นแล้ว เมื่อจะกระทำการวิสัชนาปัญหาตามที่กล่าวไว้แล้วโดยลำดับจึงกล่าวคำว่าอายสมาตาเป็นต้น ด้วยคำว่าอายสมาตาเป็นต้นนี้ท่านอาจารย์กำหนดบุคคลด้วยคำว่าตัญจะเป็นต้น ท่านอาจารย์กำหนดการอธิบายว่าก็คำที่พระอุบาลีเถระได้กล่าวไว้นั้นว่าโดยการได้กล่าวไว้ในการแห่งปฐมมหาสังคีติ ครับหน้านี้ที่อ่านมาท่านก็ หมายถึง การแสดงมาติกาก็คือ บทมีมีบทคำว่า เตนะสมเยนะพุทโธภควาเนี่ยไว้ ครับซึ่งพระพุทธเจ้าก็ท่านก็ไม่ได้บอกว่าในคราวที่เราอยู่ที่ เมืองเวลัญชา หรือว่าสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าคำนี้ฮะ พระเจ้าไม่ได้ตัดไว้ นะไม่ได้ตัดไว้เป็นก่อนที่จะ กล่าวพระสูตรแต่ว่าเป็นคำของพระอุบาลีซึ่ง ได้เพื่อจะแสดงว่า ใครกล่าวกล่าวไว้ในการใดกล่าวไว้ที่ไหนอย่างนี้นะครับเพื่อจะให้เนื้อความสมบูรณ์นะครับ ก็หน้าต่อมานะครับ หน้าสี่สิบ บัดนี้ท่านอาจารย์ประสงค์จะแสดงปฐมมหาสังคีตินั้นเมื่อจะแสดงเหตุแห่งปฐมมหาสังคีตินั้น ซึ่งยกขึ้นสู่พระบาลีไว้ในคำนี้ จึงกล่าวคำว่า ชื่อว่าปฐมมหาสังคีตินี้ ข้อความละ บัณฑิตพึงทราบ จะศัพท์ว่า ปฐมมหาสังคีติ นามะเจสาแปลว่าอันชื่อว่าปฐมมหาสังคีตินี้เป็น สัมปินทนัตถะ ซึ่งจะพึงกล่าวไว้ในฐานะเช่นนี้ มีคำอธิบายว่าก็คำนั้นท่านกล่าวไว้ในการใดในการแห่งอันเป็นปฐมมหาสังคีตินี้บัณฑิตพึงทราบ อย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งจะศัพท์มีอธิบาย ว่าเป็นคำปารภ ก็คำเริ่มต้น ของคำเรียกว่าคำปารภ ก็การที่กล่าวคำใดคำหนึ่งแล้วประกอบจะศัพท์ของผู้เริ่มจะกล่าวคำอื่นต่อไป อันนี้เป็นปกติของนักแต่งคัมภีร์ทั้งหลาย ส่วนคำใดที่อาจารย์บางท่านกล่าวว่าจะศัพท์ในคำว่า ปฐมมหาสังคีตินามจะ นี้มีเนื้อความเป็นอันมากด้วยจะศัพท์นั้นท่านแสดงว่าแม้สังคีติอื่นก็ยังมีอยู่ คำของท่านนั้นนั่นแหละย่อมแสดงถึงความเป็นผู้ไม่ฉลาด ในลำดับแห่งคัมภีร์ของท่านอาจารย์บางท่านนั้น เพราะในที่นี้ย่อมจะเข้าใจเนื้อความที่เกินไปก็หาไม่ได้ ก็ในข้อนี้ถ้าว่าจะพึงเป็นการประสงค์เอาจะศัพท์จะอักษรซึ่งมีความหมายดังนี้ นั่นเองไซเมื่อจะเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไม่ควรทำทีเดียว เพราะแสดงถึงความที่แม้สังคีติมีทุติยสังคีติเป็นต้น อื่นยังมีอยู่ด้วยศัพท์ว่าปฐมะนั่นเอง เพราะการที่อาศัยศัพท์ว่าทุติยะเป็นต้นแล้วประกอบศัพท์ว่าปฐมะก็เหมือนกับ อาศัยศัพท์ว่าทีฆะเป็นต้น ประกอบศัพท์ว่าละสะเป็นต้น การพูดคือการกล่าวรวมพระธรรมวินัยซึ่งกระจัดกระจายอยู่ เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดง และเพราะได้ทรงบัญญัติไว้ในที่นั้นๆตามปัจจัยชื่อว่าสังคีติ ด้วยคำว่าสังคีตินี้ย่อมเป็นอันรวบรวมเอาคำของท่านอาจารย์ผู้กระทำสังคีติ ซึ่งตั้งไว้ด้วยอำนาจความเชื่อมกัน ในเบื้องต้นและในที่สุดและในระหว่างระหว่างแห่งสิกขาบทนั้นๆและแห่งพระสูตรทั้งหลาย ชื่อว่ามหาสังคีติเพราะอรรถว่าเป็นสังคีติใหญ่ และเป็นสังคีติที่มีวิสัยใหญ่ และเพราะเป็นสังคีติที่ควรบูชา ชื่อว่ามปฐมะหรือว่าปฐมมหาสังคีติ เพราะอรรถว่าเป็นมหาสังคีติครั้งแรก คำว่าเพื่อความเป็นผู้ฉลาดในนิทาน อธิบายว่าคำใดย่อมมอบให้คือย่อมแสดงไขซึ่งเทศนา ที่มิได้ปรากฏ ด้วยอำนาจเทศะและกาละเป็นต้น กระทำให้ปรากฏแล้วคำนั้นชื่อว่านิทาน ความเป็นผู้ฉลาดในนิทานนั้นชื่อว่านิทานโกสลัง ความเป็นผู้ฉลาดในในนิทานเพื่อความเป็นผู้ฉลาดในนิทานนั้น บรรดากิริยาทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเหล่านั้นแม้ที่มีอยู่อันเป็นเหตุแห่งการได้ทัศนานุตริยะและสรณะเป็นต้นของสัตว์ทั้งหลาย กิริยาที่เป็นเหตุแห่งความเกิดมรรคผลของเหล่าเวไนยสัตว์ โดย อนุโลมและ ปฏิญญาที่ว่าชื่อว่าพุทธะเพราะอาจว่า ธรรมผู้ควรตรัสรู้ให้ตรัสรู้ ชื่อว่าพุทธกิจโดยนิปปริยาย เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์จึงกล่าวว่า ความพิสดารว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นนาถะแห่งโลกทรงบำเพ็ญพุทธกิจตั้งแต่ทรงยังพระธรรมจักรให้เป็นไปเป็นต้นดังนี้ ในคำนั้นชื่อว่าธรรมจักรโดยความหมายว่าจักรด้วยอัตว่าเป็นไป คือธรรมมี สัตตินทรีย์เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งอาชญาก็ชื่อว่าจักร จักรนั้นด้วยเป็นธรรมด้วย เพราะไม่ปราศจากธรรมเพราะเหตุนั้นชื่อว่าธรรมจักร ชื่อว่าธรรมจักรเพราะอัตว่า เป็นจักรโดยธรรมคือโดยความถูกต้องดังนี้ก็มี ชื่อว่าธรรมจักรเพราะอัตว่าย่อมยังธรรมปริยายให้เป็นไปดังนี้เป็นต้น คำว่าทรงบำเพ็ญพุทธกิจเชื่อมความว่าพุทธกิจอันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงบำเพ็ญแล้ว คือทรงทำให้สำเร็จแล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นนาถาของโลกพระองค์นั้น ทรงบำเพ็ญพุทธกิจแล้ว ด้วยคำนี้ท่านอาจารย์ย่อมแสดงถึงความที่พุทธกิจแม้นิดหน่อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงบำเพ็ญเป็นกิจที่พระองค์มิได้ทรงกระทำให้เหลือไว้ ก็เพราะเหตุนั้นนั่นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเสด็จปรินิพพานแล้วแล มีผู้สงสัยถามว่า ก็เวไนยสัตว์ทั้งหลายแม้ที่พระสาวกได้แนะนำให้วิเศษแล้ว ก็ย่อมเป็นผู้ชื่อว่าอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนำให้วิเศษแล้วมิใช่หรือ จริงอย่างนั้นพระสูตรที่พระสาวกได้ภาษิตไว้ก็เรียกว่าพุทธวจนะ ก็ สาวกเวไนยทั้งหลาย จะไม่เป็นผู้อันพระศาสดาทรงนำไปให้วิเศษก่อนเชียวหรือ ตอบว่าข้อนี้ก็ไม่ผิด เพราะอุบายเครื่องแนะนำให้วิเศษแห่งพระสาวกเหล่านั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตั้งไว้ในหมู่แห่งสาวกแล้ว ด้วยเหตุนั้นนั่นแหละพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนมารผู้มีบาป เราจะยังไม่นิพพานก่อนตราบเท่าที่ภิกษุทั้งหลายยังไม่ฉลาดนำไปให้วิเศษ แกล้วกล้าเป็นพหุสูตร มีปริยัติธรรมอันได้ศึกษามาแล้ว เป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกา ข่มลัทธิอื่นให้ราบคาบโดยชอบธรรมแสดงธรรมประกอบไปด้วยปาฏิหาริย์ดังนี้เป็นต้น ด้วยคำว่าใกล้เมืองกุสินาราเป็นต้นเป็นคำแสดงความพิเศษ แห่งสถานที่และการที่เสด็จปรินิพพานของพระผู้มีพระภาค เพื่อแสดงถึงความยึดถือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ายังมิได้เสด็จปรินิพพาน เป็นความยึดถือที่ผิด และเพื่อแสดงความที่พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ได้ประสูติแล้ว และเจริญพระวัยในโลก จริงอย่างนั้นเพื่อจะกระทำความเป็นมนุษย์ให้ปรากฏชัด พระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายทรงกระทำแม้กิจทั้งหลายมีการ มีภรรยาเป็นต้นในภพสุดท้าย บทว่า กุสินารายังแปลว่าใกล้พระนคร อันมีชื่ออย่างนี้ก็บทว่ากุสินารายัง นี้เป็นสัตตมีวิภัตติลงในอรรถว่าใกล้หลายบทว่าอุปวัตเน มัลลานังสาละวเนท่านอาจารย์แสดงถึงสวนป่าไม้สาละของเจ้ามัลละทั้งหลายอันเป็นที่เลี้ยวเข้าไปสู่นครนั้น ในคำนั้นท่านเรียกป่าไม้สาละว่า อุป วัตนังแปลว่าเป็นที่เลี้ยวเข้าไป เพราะผู้ที่ต้องการจะเข้าไปสู่เมืองจะเลี้ยวเข้าไปในทางสวนโดยป่าไม้สาละนี้ เหมือนอย่างว่าทุปารามแห่งเมืองอนุราธปุระ อยู่ทางทิศใต้กับทางทิศตะวันตก ของเมืองชั้นใด ส่วนนั้นก็อยู่ทางทิศใต้และทางทิศตะวันตกของเมืองกุสินาราเหมือนฉันนั้น อันหนึ่งทางเข้าเมืองโดยประตูด้านใต้จากทุปารามก็บ่ายหน้าไปสู่ ไปทางทิศตะวันออกเลี้ยวไปทางทิศเหนือฉันใด แถวไม้สาละจากสวนก็บ่ายหน้าไปทางทิศตะวันออกเลี้ยวกลับไปทางทิศเหนือเหมือนฉันนั้นเพราะฉะนั้นป่าไม้สาละนั้นจึงเรียกว่าอุปวัตนังแปลว่าเลี้ยวเข้าไปบทว่าระหว่างระหว่างไม้สาละทั้งคู่คือท่ามกลาง ไม้สาละทั้งคู่นั้น ได้ยินว่าในป่าไม้สาละนั้นมีแถวไม้สาละแถวหนึ่ง อยู่ทางด้านพระเศียร อีกแถวหนึ่ง อยู่ด้านพระบาทแห่งพระ มัญจาอาสน์ที่ปรินิพพาน ที่ปูลาดไว้ของพระผู้มีพระภาคณแถวไม้สาละนั้นมีต้นสาละหนุ่มต้นหนึ่งอยู่ใกล้ด้านพระเศียร ต้นหนึ่งอยู่ใกล้ด้านพระบาท เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์จึงกล่าวว่าระหว่างไม้สาละทั้งคู่ อีกอย่างหนึ่งท่านอาจารย์กล่าวไว้ในมหาอรรถกถาว่า ไม้สาละที่มีรากลำต้นคาคบและใบเกี่ยวพันกันและกันตั้งอยู่ชื่อว่าสาละทั้งคู่ คำว่าด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุมีอธิบายว่าชื่อว่าอุปาทิเพราะอัตถว่าอันกรรมและกิเลสเข้าไปยึดถืออยู่ ได้แก่วิบากขันธ์และกตัตตารูป ก็อุปาทินั้นชื่อว่ายังไม่ได้ปลงลงในการบรรลุนิพพาน ด้วยการย่ำยีกิเลสและอภิสังขาร ในที่นี้ชื่อว่าปลงลงแล้วคือทำให้ไม่เหลือแล้ว ด้วยการย่ำยีแห่งขันธมารและมัจจุมารเพราะฉะนั้นนิพพานธาตุนี้ชื่อว่า อนุปาทิเศษ เพราะกระทำอธิบายว่าไม่มีอุปาทิ ยังเหลืออยู่ก็ในคำว่านิพพานธาตุ นี้ประสงค์เอาเพียงแต่ความดับและนิเทศนี้เป็นการแสดงตติยวิภัตติลงในลักษณะแห่งอิทัมภูตะ บทว่าปรินิพพาเน แปลว่าในที่เสด็จปรินิพพาน อีกอย่างหนึ่งบทนี้เป็นสัตตมีวิภัตติลงในอัตแห่งนิมิต อธิบายว่าประชุมกันแล้วเพราะการเสด็จปรินิพพานเป็นเหตุพระเถระแห่งสงฆ์ชื่อว่าสังฆเถระ ท่านอาจารย์กล่าวว่าแห่งภิกษุเจ็ดแสนรูป เพื่อจะเลี่ยงเสียซึ่งคำถามว่าก็สงฆ์นั้นมีปริมาณอย่างไร ก็ในภิกษุเจ็ดแสนรูปนี้ ก็มีการกล่าวย่อไว้นั่นเองเพราะมีการเพ่งจำนวนที่อยู่ประจำเป็นนิจ เหมือนคำว่าตระกูลครูของพระเทวทัต อันหนึ่งคำว่าภิกษุจำนวนหกเจ็ดแสนรูปได้แก่พระภิกษุจำนวนเจ็ดแสนรูปที่เป็นพระสังฆเถระเท่านั้น เพราะว่าในเวลานั้นประมาณไม่ได้ว่า มีภิกษุจำนวนเท่านี้ประชุมกัน จริงอย่างนั้นในหมู่ภิกษุได้ยินว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจักเสด็จปรินิพพานอีกไม่นานนักแล้วพากัน มาจากที่นั้นๆจำเดิมแต่พระองค์ทรงข่มเวทนาไว้ในเวฬุวคาม ภิกษุ แม้แต่รูปเดียวก็ชื่อว่าหลีกไปมิได้มี เพราะฉะนั้นจึงได้มีพระพระสงฆ์นับไม่ถ้วนเชื่อมความว่าท่านพระมหากัสสปะได้ยังอุตสาหะให้เกิดแก่ภิกษุทั้งหลายเพื่อการสังคายนาพระธรรมวินัย ตรงนี้ท่านที่ท่านบอกว่ามีเจ็ดแสนรูปนั้นก็ เป็นคำประมาณไว้เฉยๆนะครับ มากกว่านั้นด้วยซ้ำไปเพราะว่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินว่าพระเจ้าจะปรินิพพานจะปรินิพพาน ตั้งแต่ในเมืองเวฬุวคามนู่นนะครับภิกษุทั้งหลายก็ ล่วงหน้าไปก่อนก็มีติดตามมาข้างหลังข้างหลังก็มี มาประชุมกันนะครับก็ เขาเลยบอกว่าเกินน่าจะบอกว่าเกินเจ็ดแสนรูปนะครับแต่เจ็ดแสนรูปนี่เป็นจำนวนนับ ประมาณเฉยๆนะครับ แล้วก็เจ็ดสามรูปท่านก็บอกว่าหมายถึงพระ เฉพาะพระเถระเท่านั้นนะครับ พระเถระก็คำว่าเถระก็มีหลายระดับนะ พระอาจารย์ครับได้ยินคำว่า พระมหาเถระไหมฮะมีไหมใน
อยู่ คือบ่อ่านกันทีละอันทีละอันอาจารย์
ฮะ
คือบ่อ่านเป็นทีละอัน
อันใด
อ่านพระสูตรอ่านอันนี้แล้วค่อยมาอ่านอันนี้บ่ได้
คือ
ทีละเล่มนะ
มัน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 สิลืมครับ พระอาจารย์บอกว่าทำไมไม่อ่าน วินัยจบไปก่อน หรือเราค่อยมาอ่านฎีกาใช่ไหม
เออมองสงสัยหม้องใดเราค่อยมาอ่านสมมุติเร็ว
อ๋อ
เราคล้ายๆว่าเรื่องใดมันบ่มีความสงสัยเราก็มาอ่าน
คือหมายความว่าเราจะเอาเราจะมาค้นฎีกาเฉพาะคำที่สงสัย
แม่น
อ่า ไม่ต้องตามขยายจนหมด
เออ
อย่างนั้นใช่ไหม
มีคนเห็นนำผมอยู่เดะ ข้างหลังเห็นด้วย เพราะบางอย่างก็รู้อยู่นะ
คือบางอย่างที่เราไม่รู้ในอรรถกถาก็อยู่ที่ฎีกาฮะ
แม่นแม่น
ก็เลยต้องต้อง อ่าไม่ใช่ว่า คือคืออยากจะ มีความเห็นว่าอยากจะ เรียนควบคู่กันไปไม่ใช่จะมาเจาะจงเฉพาะว่าอันนี้เขาว่าไงนั่นอรรถกถาว่าอย่างนี้แล้วฎีกาว่าไงบ้างเราก็ต้องมานั่นอีกแต่ว่าถ้า ดูไปพร้อมกัน สิกขาบทนี้สิกขาบทนี้จบ พุทธว่า ปาราชิกมาถึง ส่วนขยายของ ของสิกขาบทอย่างเงี้ยเรียกว่า สิกขาบทวิภังค์นะฮะ แล้ว สิกขาบทวิภังค์ว่าอย่างนี้แล้วแล้วฎีกาท่านขยายว่ายังไงบ้างอย่างนี้ฮะ โดยเฉพาะ ฎีกาท่านท่านไม่ขยายสิกขาบทวิภังค์นะครับ เพราะว่าสิกขาบทวิภังค์เนี่ยเป็นสงเคราะห์เข้าใน ในบาลี ไม่ได้สงเคราะห์เข้าในอรรถกถา นะฮะเราก็จะไม่ค่อยจะเห็นในพระสารีบุตรไอ้ ผู้รจนาคัมภีร์สารถติปนีเนี่ยขยายสิกขาบทวิภังค์นะครับเพราะว่าเป็นเป็นคำพูดสิกขาบทวิภังค์เป็นคำพูดของพระอุบาลีฮะ ที่ต่อจากสิกขาบทอ่ะถ้าจะมีสิกขาบทวิภังค์ใช่ไหมฮะนั่นแหละเป็นคำพูดของพระอุบาลีนะครับท่านขยายไว้ นะไม่ใช่คำพูดไม่ใช่ส่วนขยายของอรรถกถาแต่นั้น ก็ก็ได้นะครับก็ได้แต่ว่า คือคือความรู้ในฎีกาก็ก็มีนะอย่างเช่นเราก็อยากจะให้ ทราบเพื่อความหรือจะมาค้นเอาทีหลัง มามาอ่านเอาทีหลัง ปีไหนล่ะที่จะได้กลับมาอ่านอีกทีหนึ่ง
เออไปไปนี่ก่อนคือเราก็ได้พื้นอยู่แล้วแม่นบ่
อ่า
เราก็สิได้ค่อยมาเอานี่ปุ๊บปุ๊บอีกก็ได้
ได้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  เราเอาอ่านตัวนี้จบก็แล้วกันนะฮะอ่านตัวนี้จบก็แล้วกัน นะ
เออ
เพราะว่าเพราะมันมีความรู้มากเลยนะในส่วนที่ฎีกาท่านว่าไว้นะ ซึ่งจะ ไม่ได้จากอรรถกถานะครับ
งั้นก็อ่านก็ได้ครับ
อ่านเลย แย่งบ่อ่าน
มันอาจจะซ้ำๆกันก็มีเพราะว่ามันเพราะมันคำแก้ไงบรรดาเหล่านั้นเหล่านั้นเนี่ยซึ่งจะทำให้เราต้องจดจำว่า อรรถกถาว่าอย่างเงี้ยแล้วฎีกาว่าตรงนี้แหละนะพอ อรรถกถาว่าตรงนี้ เราอ่านอรรถกถามาตรงเนี้ยพอเรามาเปิดดูฎีกานี่บางบางเพราะว่าฎีกาท่านก็ไม่ได้ขยายหมดนะครับขยายคำพูดของอรรถกถาหมดแต่ยกมาเฉพาะที่ คิดคิดว่านักนักเรียนจะจะไม่เข้าใจนะเอามาขยาย อย่างนี้นะครับ เนี่ยก็จะทราบประวัติศาสตร์ นะครับ เมื่อกี้อ่านถึงไหนล่ะ
ในบรรดา
หน้าไหน
หน้าสี่สิบสามในบรรดาเหล่าคำเหล่านั้น
สี่สิบสามครับ
อ๋อนิพพานธาตุนะครับ อ๋อตรงนี้เนาะ ในบรรดาคำเหล่านั้นคำว่ามหากัสสปะมีอธิบายว่าชื่อว่ามหากัสสปะเพราะอรรถว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่เหตุที่ประกอบด้วยคุณทั้งหลายมีศีลขันธ์เป็นต้นอันยิ่งใหญ่ อีกประการหนึ่งพระมหาเถระนี้ ชื่อว่า มหากัสสปะ นะครับ คือเราจะยินคำว่าที่ผมถามพระอาจารย์เบื้องต้นเมื่อกี้ว่า พระเถระพระเถระเนี่ยจริงๆ คำว่า นวกะมัชฌิมะกับเถระเท่านั้นนะฮะ ที่ปรากฏ ไม่ใน คำว่ามหาเถระไม่ปรากฏนะ แต่เราเรามาเรียกกันกันเองเพราะว่าผมไปดูในสมิทธิสูตรใช่ไหมที่ว่าที่บอกว่าเทวดาที่ที่ผมเทศวันประสินก่อนที่เทวดามาถามว่าที่เทวดามาชวนบริโภคกาม นะท่านก็บอกว่าที่ท่านเทวดาถามธรรมะว่า ท่านบอกว่าเรายังเป็นผู้ใหม่อยู่อันเนี้ยอรรถกถาขยายคำว่าคำว่าคำว่าผู้ใหม่เนี่ย ท่านจะพูดถึงแค่ว่า พระนวกะพระมัชฌิมะพระเถระเท่านั้นนะฮะ จริงๆยี่สิบพรรษาขึ้นไปก็เรียกว่าพระก็เรียกว่าพระเถระ มันมีสองนัยยะนะครับซึ่งซึ่งไม่ไม่ไม่เจอคำว่าพระมหาเถระเจอแต่คำว่าเถระ ยี่สิบพรรษาก็ก็ที่เรียกว่าเถระสิบพรรษาขึ้นไปก็เรียกว่าเถระ
เจออยู่เด้อล่ะ
นะครับเจอไหมพระอาจารย์
เจอในธรรมบท
พระมหาเถระใช่ไหม
ภิกษุหกสิบพรรษาเรียกว่ามหาเถระ ภิกษุรองมากกับอนุเถระ หรือว่ามันเป็นสำนวนซื่อ
แต่ในไม่รู้ฮะแต่ในสมิทธิสูตรเนี่ยชื่อว่าตั้งแต่
อันนี้มันเหมือนคล้ายว่ามันเป็นพระสูตรมั้ง
นวกะเนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงห้าในนัยยะแรกก็คือนวกะเนี่ยหนึ่งถึงห้าเรียกว่านวกะ ห้าขึ้นไปใช่ไหมหกหกจนถึง หกถึงสิบเนี่ย นะเรียกว่า มัชฌิมะ สิบขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าเถระนี่ในในนัยยะแรก นัยยะสองก็คือ หนึ่งถึงห้าเรียกว่านวกะ แล้วก็มีหก ถึงสิบ เรียกว่ามัชฌิมะ นะฮะ ก็ก็มันมีสองนัยยะจำจำได้เท่านี้นะนะ จำว่ามันไม่มีคำว่ามหาเถระมีแต่ว่า พระเถระก็คือ ครับใช้เรียกว่าภิกษุสิบพรรษาขึ้นไปยี่สิบพรรษาขึ้นไปชื่อว่าพระเถระไม่มีคำว่ามหาเถระอย่างนี้นะ นะครับส่วนเราเป็นใช้เรียกในความเคารพเนาะอย่างพระมหากัสสปะเถระ พระมหาโมคคัลลานะเถระ นะหรือว่าพระพระเถระทั้งหลายที่ มีพรรษายุการมาก นะ หรือว่าในทุกวันนี้เราเข้าใจว่า ยี่สิบพรรษา ชื่อว่า ได้เรียกชื่อว่ามหาเถระนะครับแต่จริงๆสิบพรรษาก็เรียกว่ามหาเถระได้นะครับ